สวัสดีทุกๆคนค่ะ ตอนนี้ยาปุ๋มอยู่ที่ ไร่มันสำปะหลังนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูเขาตัดมันสำปะหลังนะ หลานสาวบอกว่าวันนี้เขาจะขุดมันด้วยนะคะทุกคน นี่ดูให้ดูต้น โอ้ได้ยินเสียงตัดป๊กป๊กป๊กอยู่ข้างในนะคะทุกคน
ใครเก้าวะเหรอ
ตรงนี้เขาตัดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ในส่วนที่เหลือนี่ค่ะทุกคนกำลังจะตัดต่อนะคะ เมื่อวานเขาก็ตัดได้เยอะเหมือนกันนะ นะ เขาตัดเสร็จเขาก็จะมัดเป็นมัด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 แบบนี้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ใกล้ถนนนะคะทุกคน ตรงไร่มันสำปะหลังเนาะ นู่นยาวลงไปโน่นแล้วอีกโน่นอีกครึ่งหนึ่งนะคะทุกคนยังไม่ได้ทำการตัด เพราะว่าตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะเป็น วิถีเกษตรกรเหมือนเดิม วิถีคนต่างจังหวัดเนาะ โอ้ จะบอกว่าร้อนมากค่ะทุกคนดูพระอาทิตย์ ส่องมาเต็มเต็ม ให้ดูใกล้ๆแต่ละมัดแต่ละมัด จริงๆแล้ว ถ้าเป็นเจ้าอื่นหรือคนอื่นที่เขาทำมันสำปะหลังเนาะ เวลาตัดต้นอย่างเงี้ย เขาก็จะขายนะคะทุกคน ขายแล้วก็ให้เขามาตัด แต่ที่นี่ เห็นไม่ ไม่ได้ขายนะคะ ให้เขามาตัดเอาเองเลย เนี่ย ใครที่จะเอาไปเป็นพันธุ์ต่อไปก็ มาตัดเอาเลย เนี่ย พี่ๆเขาก็เลย เข้ามาตัดวันที่สองแล้วนะคะทุกคน ตัดเสร็จเขาก็จะเอาเชือกฟางมัด ปวดใจกับพระอาทิตย์ยังข้องใจ <laughs> จะบอกว่าร้อนจริงๆนะคะทุกคน โอ้โห สุดๆ อากาศ เนี่ย เดินมาถึงเนี้ยเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน ขนาดไม่ได้ตัดกับเขานะเนี่ย <laughs> จะไกลหลายไร่นะคะ ตรงนี้เนาะ หลานสาวเคยบอกประจำอ่ะ แต่น้าไม่เคยจำ ว่าตรงนี้กี่ไร่กี่ไร่ <laughs> เขาโทรเข้ามาหาแต่เช้าบอกนะ วันนี้จะขุดมันนะ เอาจริงๆเลยนะคะทุกคน แค่เดินดูเดินถ่ายคลิปยังเหนื่อยเลย <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแดดแรงมาก จะบอกว่าแดดแรงมากตั้งแต่เช้านะคะทุกคน ตรงนี้ก็ลงไปอีกลึกเลยที่เขายังไม่ตัดนะคะทุกคน เขาคงจะตัดช่วงนี้เสร็จก่อนนะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะตรงไหนปลูกก่อนปลูกหลังอะไรประมาณนี้เนาะ ยายปุ๋มก็ตอนนี้หลบหลบแดดอยู่นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ